สวัสดีครับ นี่เรากำลังจะขึ้นไปดูเป็นหอคอยที่เอาไว้ดูข้างบนนะครับ นี่เราเริ่มจากข้างล่างเลยดีกว่านะก็คืออันนี้บันไดยังเป็นบันไดไม้ของเก่าเก็บจากสงครามโลกครั้งที่สอง อันนี้ก็ยังเป็นเหมือนยังคงแต่เดิมเอาไว้นะมีการบูรณะยังเป็นไม้อยู่หมดเลยจะเห็นว่ามีไม้แล้วก็มีเหล็กตอกอันนี้เป็นหอคอยส่งสัญญาณ
သူဟိုမှာဒီမိတ်မယ်လည်းရှိရတယ်
นะ
ဆိုင်သူ အဲ့ဒါ ပြင်ရင်ဟိုဆိုင်စလုံး
หอส่งสัญญาณ
ဟောတို့ ဟိုဟာလာတို့မြန်မာပြည်သားကားတွေ တင်ဟောအေးဟုတ်တယ်အဲ့ကားဟိုဟာလေရတယ်တဲ့
ဆိုင်ကွာ အေး
ส่งสัญญาณให้
ကားသမားတီးတဲ့စီပေါ်တယ်
คนทั่วไปครับข้างล่าง
ဒါမှ မဟုတ်လေကိုကတော့ဝင်းတင်နဲ့လူရောက်တာတော့ငါလည်းပြီးရော
เหนื่อยมาก
Swimming area.
บอกผมเพลียมากฮะ
Swimming area.
ก็ฮะ
Swim.
สวิ swimming area
Yeah.
โอ้ที่นี่มีสระว่ายน้ำด้วย โอ้สระว่ายน้ำเนี่ยเขียวๆข้างล่างครับ swimming area โอ้ได้บรรยากาศน่าดู อันนี้ก็คือที่เราเข้ามาครับพระราชวังมัณฑะเลย์ข้างหน้าที่เราเข้ามาดูตอนแรก แล้วก็ถัดลงมาก็เป็นวังส่วนกลางคนนี้นะครับ แล้วก็ส่วนท้ายสุดนั่นก็คือเป็นที่อยู่ของสนมแล้วก็พระราชินีนะ ก็ถือว่าห้องใหญ่เหมือนกันเนี่ยเหมือนกัน <laughs> อ่ะเดินต่อเดินต่อไปโอ้นี่ครับ อันนี้คือส่วนในสุดแล้ว ที่เห็นเขาลิบๆนู่นก็คือมันดาเลย์ฮิลอันนี้เรายังมองนี่เราอยู่ในส่วนของเอ่อในกำแพงครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนแล้วให้ดูว่ากำแพงนี่กว้างใหญ่แค่ไหนวันนี้ฝนตกมากไม่มีร่มเสียวฟ้าผ่ามากเลยนะ
ฮะ
Are you tired?
<laughs>
Me too. Me too. เนี่ยครับ คือพระราชวังมันดาเลย์ฮิลทั้งหมดอะไรอย่างนี้ในส่วนนี้
Mandalay Hill.
เห็นไหมมัน ดาเลย์ฮิลอยู่ข้างหลังนะ
Mandalay Hill. Yes.
มันดาเลย์ฮิล at the back อันนี้ Grand Palace มันดาเลย์ Grand Palace นะเนี่ยอ่า ที่เห็นสีเหลืองทองนี่คือเขา ทาสีใหม่แล้วก็มีการบูรณะใหม่ ตอนนี้คือโดนระเบิดไปครับ แต่ว่าส่วนข้างหลังนู้น ที่เห็นเป็นเหมือนสีแดงทึมๆนั่นก็คือเป็นของเก่าอยู่ ทาสีใหม่เฉยๆแต่ว่าสีที่เขาทายังเป็นแบบ สีทึมๆในสมัยเก่าอยู่เหมือนเดิมครับ ที่เห็นเป็นป่าเนี่ย เห็นเป็นป่าเนี่ยก็คือในรั้วของ กำแพงอิฐที่เราถ่ายวิดีโอก่อนหน้านี้มาหมดเลย นะครับ ที่เราเห็นตึกข้างนอกนั่นคือนอกกำแพงแล้ว ส่วนข้างนอกตึกเนี่ยไม่ไม่ค่อยมีต้นไม้แล้วแต่ว่าในนี้ต้นไม้เยอะอยู่มาก คือตรงนี้เป็นส่วนของทหารซึ่ง มีเฉพาะครอบครัวของทหาร แล้วก็ทหารที่สามารถเข้ามาอยู่ข้างในนี้ได้ครับ คนอื่นจะเข้ามาอยู่ไม่ได้ก็เลยเป็นส่วนนี้ยังเหมือน เป็นส่วนของที่ไม่มีใครมาบุกรุก ทำอะไรต้นไม้อยู่เหมือนเดิมตลอดนะ นะ ก็ ถือว่าเป็นการจบการรีวิว พระราชวังมัณฑะเลย์ ของผมนะครับโดยนายเอ็ม วันนี้วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองห้าห้าเก้า นะครับ ขอบคุณมากครับ